ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ พิจิกนะคะ main energy ที่ออกมาคือไพ่ judgment นะคะ เปิดหมดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไพ่โป๊นะคะ เดี๋ยวโดนแบนอีกนะคะอ่ะเอาเป็นว่า main energy เป็นไพ่ judgment ละกันนะคะสำหรับใน episode นี้ฉันมองว่าความสัมพันธ์นี้จะมี energy ของความตื่นรู้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือว่าเป็นความปรารถนาลึกๆข้างในนะคะ ของใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ก็มีใจให้กันดีนะคะ ก็มีความชอบกันสนใจกันนะคะ พยายามในการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work นะคะ หรือว่าพยายามที่จะแบบทำให้อยู่ร่วมกันให้ได้อะประมาณนี้นะ แต่ว่าถึงแม้ว่าพยายามที่จะพูดคุยหรือว่าพยายามปรับอะไรบางอย่างให้อยู่ด้วยกันได้ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ดูเหมือนกับว่ายังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ ในที่นี้เนี่ย มีเรื่องนะคะที่ทำให้ใครบางคนรู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ ที่อาจจะเห็นนะว่าคนที่เราสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะเปิดโอกาสคุยกับคนอื่นๆนะคะ คือมันเห็นได้เองอะนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเราเองรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ ทีนี้พอความสัมพันธ์ยังไม่เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างก็รู้ว่ามีใจให้กันนะสำหรับใน episode นี้เนี่ยที่จะเห็นนะคะเป็น energy ของชาวราศีพิจิกเองตัวของคุณเองนะคะได้เป็นไพ่ King ขออภัยค่ะ Queen ถือดาบนะคะแล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้เท้า ตัวคุณเองเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด หรือไม่อยากที่จะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องคิดไปคิดมาแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้ว คุณอยากที่จะตัดสินใจบางอย่างให้กับตัวเอง ถ้าสมมติว่าในตอนนี้คนคนนี้ยังลังเลอยู่ ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกคุณไหม หรือว่าไม่เลือกคุณ หรือว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบไหน คุณก็พร้อมในการที่จะเลือกทางเดินให้กับตัวเองแล้วในตอนนี้นะคะ สาเหตุเนี่ยฉันว่าน่าจะมาจากพิจิกเนี่ย ในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องโฟกัส หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องอไปให้ความสนใจกับสิ่งนั้น เช่นอาจจะเป็นเรื่องงานของคุณ เรื่องการเรียนของคุณ หรือแม้กระทั่งเรื่องความฝันของคุณนะคะ ในตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องการพลังงานไปโฟกัสกับสิ่งนั้น แล้วคุณไม่อยากที่จะต้องมาคิดมากกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เอาละถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นอะไรที่มันชัดเจนได้ แต่อย่างน้อยๆ คุณก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องที่ทำให้จะต้องมานั่งคิด ในเรื่องว่าเออเขาจะไปคุยกับใครอะไรยังไงแบบไหน เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าเรื่องของ choice เรื่องของตัวเลือกพวกนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้มีเลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะรบกวนจิตใจคุณอยู่พอสมควร นะ เพราะฉะนั้นนะคะบรรยากาศใน episode นี้ซึ่งว่ามันจะมีการตกลงกันแล้วก็พูดคุยกันในเชิงประมาณนี้แหละนะคะว่า แล้วสรุปแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นไปทางไหนนะคะ ขอบเขตหรือว่ากฎเกณฑ์มันจะต้องเป็นยังไง เรายังคงเป็นคนคุยต่อกันไปได้ หรือเราคงยังคงสานความสัมพันธ์กันต่อไปได้ แต่สานความสัมพันธ์กันต่อไปหลังจากเนี้ย คือกฎเกณฑ์มันควรจะเป็นยังไง เธอคุยกับคนอื่นได้ไหม ฉันคุยกับคนอื่นได้ไหม หรือฉันทำนั้นได้ไหม ฉันทำนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการตกลงกันอย่างชัดเจนนะคะ ที่ชัดเจนเนี่ยเป็นเพราะว่าพิจิกเองนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอะแสดงออกว่าถ้าสมมติว่าไม่ชัดเจนอะคุณไปนะ ถ้าไม่ชัดเจนหรือถ้าสมมติว่ายังคงเป็นอะไรแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยคุณคุณอาจจะบอกเขาตรงๆว่าคุณคงอยู่ตรงนี้ไม่ได้ คุณอยากจะไปโฟกัสบางเรื่องของชีวิตของตัวเอง และอยากจะทำตรงนั้นตรงนั้นให้มันดีมากกว่านะคะ ในส่วนของ energy ของเขาเองได้เป็นไพ่สองดาบและเป็นไพ่แปดดาบ เขาไม่แน่ใจอะนะว่าเขาควรจะตัดสินใจยังไงดี อืม เขารู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่เขาว่าไม่อยากที่จะเสียไป แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาอะ ด้วยเงื่อนไขชีวิตของเขาในตอนนี้เขาจะสามารถมีใครได้จริงๆหรือเปล่า หรือเขาจะสามารถ รักหรือว่ารับผิดชอบใครได้จริงๆหรือเปล่าพูดง่ายๆคือเขาไม่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยทำให้เขายังคงลังเลแล้วก็สับสนนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าใน episode นี้พิจิกนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะ หรือว่าค่อนข้างที่จะ มีจุดยืนในตัวเองค่อนข้างสูงว่าจะไปถ้ามันถ้ามันไม่มีอะไรที่มันเคลียร์นะคะ คิดว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจได้เองนะ เพราะว่า เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอะเขาเองก็จะได้รู้ใจตัวเองอีกว่าจริงๆแล้วอะเขาแค่กลัวนะ เขากลัวการผิดหวัง เขากลัวการเสียใจ ก็เลยทำให้เขาไม่ตัดสินใจ แต่ถ้าเขาไม่ตัดสินใจในตอนนี้เขาอาจจะเสียคุณไปตลอดกาล ซึ่งอย่างที่สิทธิ์บอกคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี เขามองว่าคุณคือคนที่ perfect เหมาะสมกับการเป็นคนรัก ทุกอย่างคือดีหมดเลยการเอาใจใส่การเข้าใจนะคะ การลงทุนลงแรงเพื่อความสัมพันธ์ คุณมีข้อดีหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าสมมติในเวลาที่เขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆ เดี๋ยวตอนนั้นเขาจะตัดสินใจได้เอง คนคนนี้ซิดว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วทำให้เขาได้รู้ว่าการที่คนคนหนึ่งอะตั้งใจจะรักคนคนหนึ่งจริงๆอะมันเป็นยังไง เหมือนว่าการที่คุณตั้งใจที่จะอยู่กับเขาตั้งใจที่จะดูแลเขาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะทำให้เขารู้สึกยังไงบ้าง คือง่ายๆคือคุณทำดีกับเขามาก จนเขาก็เสพติดความดีของคุณตรงนี้ แล้วก็เสพติดความสุขที่ได้จากคุณด้วยนะคะ พิจิกรู้สึกยังไงนะคะกับคนคนนี้ เอาจริงๆคุณอ่ะมีมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่อย่างที่บอกพิจิกรู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะมีเรื่องปวดหัวมากเกินไป คุณอยากจะโฟกัสไปทีละเรื่อง เช่นตอนนี้โฟกัสเรื่องงานก็อยากให้เรื่องความรักเป็นอะไรที่สบายใจ คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือคุณอยากให้มันออกมาเคลียร์มากที่สุด แล้วเขาล่ะคะ คนนี้มีความกลัวในใจค่อนข้างมากนะคะ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าหนึ่งอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังมา หรือสองนะคะ มีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็เลยมีความกลัวว่าถ้าสมมติว่าเขาตอบตกลง ถ้าสมมติเขาตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ แล้วถ้ามันไม่ work ขึ้นมาล่ะ เขาจะทำยังไงนะคะ ขอดูกัน take action ของเขาคนนี้หน่อยค่ะ อย่างที่ซิดบอกเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจได้เองนะคะ เห็นลังเลลังเลอย่างเงี้ย พอจะเสียคุณไปจริงๆเนี่ย ก็ตัดสินใจได้ เขามีเกณฑ์นะคะในการที่อยากที่จะให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ไปต่อ ยอมที่จะเสี่ยง เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ มีเขามองว่าคุณอ่ะมีค่ามากพอที่เขาจะก้าวข้ามผ่านความกลัวตรงนั้นออกมาได้ เพราะการที่มีคุณมันดีกว่าไม่มี เพราะฉะนั้นใน episode นี้หรือในเดือนมีนาคมนี้ซิมองว่าความสัมพันธ์ของพิจิกนะคะไม่ได้ราบรื่นนะ จะมีช่วงที่ไม่ได้คุยกัน หรือถ้าคุยกันก็จะเป็นการคุยกันในแบบที่ตรงไปตรงมาแบบมากๆ ใช้คำพูดที่ตรงมากๆนะคะ จนบางครั้งบางทีอาจจะแบบ จุกกันไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าท้ายที่สุดช่วงปลายเดือนมันจะดีนะคะ ไม่ว่าการตกลงในครั้งนี้จะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่พิจิกคุณ happy เพราะว่าคุณมีธงในใจของคุณแล้ว เช่นว่าถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนคุณโอเคคุณ happy หรือถ้าสมมติว่าเขาจะพูดออกมาเลยว่า ไม่พร้อมคุณก็ happy เช่นเดียวกัน เพราะคุณเลือกตัวเองนะ เพราะฉะนั้น outcome สำหรับใน episode นี้นะคะ มีนาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ในความสัมพันธ์อย่างแน่นอน และไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นทางไหนหรือตัดสินใจอะไรยังไงตัวคุณเองจะ happy กับสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าคุณเลือกเอาตัวเองมาเป็น priority สำคัญนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ